ที่ชลบุรี
อืม
มีชาวจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ไปเขาดาวใช่ไหม ระหว่างไปเขาก็ไปเจอกระเป๋าเงินมันตกอยู่เขาก็เปิดมานอกจากกระเป๋าเงินก็มีพวกกุญแจรถอะไรด้วยนะไม่เป็นไรอะกระเป๋าเงินเปิดมามีแบงค์ร้อยกับแบงค์พันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ไปงานเขาดาวนะ
ค่ะ
เงินหกหมื่นกว่าบาท
โอ้โฮ เยอะนะอืม
โอ้พกไปทำอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะแล้วเขาก็เลยบอกอ่ะเขาไม่ได้อยากได้เป็นของตัวเองนะตามหาเจ้าของครับ
นครสวรรค์โซโล่ต้อนรับพี่น้องชลบุรีหน่อยครับ
งานถนนคนมุงถนนคนเดินชุมชนตลาดโรงโป๊ะ
ค่ะ
จัดขึ้นที่ เทศบาลตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเรื่องราวต้อนรับศักราชใหม่ ผู้ที่พบกระเป๋าสตางค์ท่านนี้คือคุณพงษ์ชัยสิงห์ไพรเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ บอกสามทุ่มครึ่ง กำลังเดินเที่ยวชมบรรยากาศในงานเคานต์ดาวน์อยู่นี่แหละ เห็นกระเป๋าสตางค์ คือลักษณะเขาผมเห็นเหมือนกับเป็นกระเป๋าคาดเนาะกระเป๋าคาดอกอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเออ
ตกอยู่เนาะแล้วข้างในมันก็มีกระเป๋าเงินมีกุญแจรถเป็นต้องขออนุญาตพูดนะเป็นรถโตโยต้านะเผื่อพี่ทำหายพี่เอ้ยของผมหรือเปล่าหกหมื่นกว่าบาทแต่พี่ต้องมาพร้อมกับกุญแจรถโตโยต้านะ แล้วกลับยังไงนะเขาเจอของหาคนกันไม่เจอมีแบงค์ร้อยแบงค์พัน เป็นปึกๆเลยเนี่ยมัดเนี่ยมัดอยู่เนี่ยตำรวจท่านก็ช่วยกรุณานับให้มีพาสปอร์ตด้วย ใช่ไหมมีพาสปอร์ตด้วยเนาะคาดว่าเป็นชาวเมียนมา
อา
คราวนี้เมื่อคืนในงานเขาก็ประกาศตามหากันทั้งคืนเลยอ่ะ คุณพี่พงษ์ชัยบอกไม่มีใครมาติดต่อขอรับเลย ผมก็ไม่ได้อยากได้เป็นของตัวเองดังนั้นทั้งหมดก็ต้องนำส่งตำรวจก่อนก็ไปส่งที่ตำรวจประจำป้อมยามบ้านโรงโป๊ะก่อนนะก็เดี๋ยวเขาจะส่งต่อให้ทางสภ.บางละมุง ทำบันทึกรับไว้เนาะ ถ้าปีหนึ่งเขาไม่มารับทำยังไงไปติดต่อรับได้เลยนะตามกฎหมายก็ถือว่าท่านเป็นคนพบนะเออแต่ว่าเนี่ยประชาสัมพันธ์ฝากไว้เผื่อว่าคนเมียนมาที่ทำตกเนี่ยแบงค์พันแบงค์ร้อย
ค่ะ
แต่มันมีกุญแจรถด้วยเนี่ยเมื่อคืนกลับยังไงนี่มีดอลลาร์ด้วยดอลลาร์หนึ่ง
อืมถือว่าพกเงินเยอะนะ อืม
อ๋อนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ